สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนสวัสดีค่ะ มากินข้าวนำข่อยค่ะ มากินข้าวค่ะพี่น้อง ข้าวเหนียวเก่าค่ะ อุ่น เหลือแล้วมาพอท่านนะคะ แล้วก็หิวข้าว อันนี้เป็นลาบเนื้อค่ะ ลาบเนื้อสุกนะคะ เป็นตาแซ่บบ่คะ อันนี้ผักค่ะผักกะแยะเด็ดมาจากสวนครัวเจ้าของ ลกมาทั้งรากเลยพี่น้องมันหลายแฮง แบบอยากถอนออกนำค่ะ เพราะว่ามันขึ้นหลายแล้วมันก็หก แล้วก็ หอมจ้ะหอมในสวน นอคาอ่อน กะหล่ำปลี ปลาทูเค็มพี่น้องปลาทูเค็ม จำแล้วจำอีก <laughs> มากินนำกันค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะมาเด้อมาเด้อ มาเด้อ ก่อนสิกินกะ ขอบคุณสุผู้สุคนเด้อค่ะผู้ใดที่เขามารับชม ฝากกดไลค์ กดติดตามในเด้อค่ะ madam Noi Sri กสิกลับไปหา ค่ะดอกค่ะ สวัสดีค่ะ กินเลยค่ะ นี่ ข้าวเหนียวพี่น้องข้าวเหนียวหนึ่งเกื้อนเนี่ย แต่ว่าถ้าเอาถุงห่อไว้มันจะอ่อนๆดูค่ะ จำแล้วจำอีก ปลาทูเค็มเอามาจากเมืองไทยนะพี่น้อง พี่น้อง ถ้ามาเว้ากันเนาะค่ะน้อยๆเรื่องอัน ผู้หญิงไทย มาดามอีหยังที่เพิ่นอยู่เบลเยียมนะเพิ่นมาหาว่า พวก ได้ผัวแก่โคตรกระจอกเพิ่นว่านะค่ะโอ้ย แม่ใหญ่ จังได๋จังว่าบ่ให้เกียรติ ผู้หญิงไทยนำกันเลยเนาะจ้ะ ลูกผู้หญิงคือกัน มาหาดูถูกกันโอ้ย เป็นตาหน่าย กระจอกเนาะ กระจอกจังได๋ ข่อยก็มีแฟนคนสูงอายุคือกัน บ่กระจอกเด้อ เจ้าของ สงสัยคนเว้าแล้วเนาะพี่น้องสิกระจอกข้อยว่า เนาะค่ะ โอ้ย จักก้างจักเนื้ออยู่ไสปลาทูเค็มมัน คนเว้าแล้วเนาะกระจอกพี่น้อง <laughs> เอ้ย กระจอกจั่งใด ข้อยได้มีแฟนคนสูงอายุ มี บ้านนี่เขาเช่า ที่บ้านนี่เขาเช่าเป็น 10 10 20 หลังเนาะพี่น้อง ข้อยค่ะ แฟน ข้อยกับแฟน แล้วก็ ทองซื้อเก็บไว้สะสมทุกปี ปีละเล็กละน้อย ที่ดินบ่ซื้อ เพราะว่ามีอยู่แล้วก็บ่มีปัญญาเฮ็ด ให้แต่เอื้อยแต่น้องเฮ็ด จั่งใดจั่งมาว่ากระจอกพี่น้อง อุ้ย กระเป๋าหมู่นี่ เห็นหน้าตาโลโซ บ่แม่นหลุยส์วิตตอง ข้อยบ่หิ้วเด้พี่น้อง อุ้ย ขอโทษเด้อค่ะ ขอโทษ คุยใส่คนที่เพิ่นว่า ได้ผัวฝรั่ง ได้ผัวแก่โคตรกระจอกนะคะ เว้าให้แต่ยายนั่นเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้เว้าให้ไผเด้อค่ะเด้อ ขออภัยหลายๆ คุยใส่เลยเนาะค่ะ คุยใส่คนแบบนี้ต้องเจอของจริง แบบคนแบบนี้